บาทูฮาร์ดให้เสียงบาทูอาร์ตให้เสียงภาคไทยโดย Nitro TH เด้ เออ ถึงเวลาเก็บกล่อง นกยังไง เอ๊ะเสียงอะไร เฮ้ยออกสิเอาอ๋อ ฉันรอได้อยู่แหละ เออ เร็ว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  ฮ่า หวัดดี เอ้ยทางนี่ นี่ครับ เออเออเออมันเป็นเพื่อนเดี๋ยวหวัดดี โอ้ ปิ้วปิ้ว ถึงเวลากินนมเพิ่มเติม ไอ้ใหญ่ ยิงแม่ โอ้ โอ้เฮ้ เฮ้เก่งนะ อันนี้อันเสีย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 เร็วเร็ว แมวน่ะ ถึงเวลากันเจ็ดปุ้ม จะกินจริงๆเนี่ยสวัสดีครับ ว้าว ให้ตายสิเข้ามาเลย อืม อืม What the heck กักกุก กักกุก ให้ตายสิ เย้ ว้าวว้าวใหม่ว้าวว้าว ว้าว น้ำเจ๋งไปอ้าว เย้เย้เย้ เฮ้เฮ้ไหม มาดิ ตูม จับจับจับ จับจับจับ บอลตา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อแชร์ไม่จำเป็นก็ได้แล้วแต่ พูดมากเจ็บคอ อ่ะ เงาะที่หลอนเก็บขน เฮ้ย ถึงเวลามาแล้วสินะ เฮ้ หนาวหนาวหนาวโอ้น่าสงสารจัง ให้ตายสิ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย โอ้ เอ้ย
I low-key wanna win this.
หายหนาวใช่ไหม อ้า จอน รู้ได้มาแล้ว รู้ทำคะแนน เอา อ่ะ เอาต่อด้วยอ่ะ ได้เลย จู้แน่นอนว่าต้องของขวัญต้องมาเออ ไปเก็บไหมเอา เอา รับทราบ จู้ ของขวัญที่รักมาดิ อ้าวชิ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ฮ่าฮ่า บายละ วีเน่มันลองคนไหนก็ท้อ ฮ่าฮ่า ลงมาเลย <laughs> เอาไปเลยโอเค ลีออนชนะแล้ว อะไรวะยังไม่ชนะสักหน่อย อะไรวะเนี่ย <laughs> มาแล้ว อะไรเนี่ย โจดีเจดี โอเค จดให้ดีนะทุกคน
Noob cure.
ฮะ
Always here for you.
ว้าว เฮ้ย เขาเปล่านะ เอาโจทย์ไปทำเดี๋ยวนี้ อ่า
Have a free taste
ทำนี่
of doom.
และจะได้ออกไปที่นี่เร็วๆ แง่จัง ทำยังไงวะ ทำไง ฮะ เล่นเลย เออทัที เฮ้ย ทำยังไง บอกที่ อ่ะรู้แล้ว เขาบอกว่าสายตายาวต้องยาว ยาว เออบอกเขา ทำไงวะข้อนี้ทำยังไงไอ้ ฮะ ทำเยอะ นี่แกล้งเลย ฮะ นี่แน่ได้ ดี อ่า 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 เออ เฮ้ย นานแท้นานแท้ไร นาน ถึงเวลาไว้ ต้องมองหรอก อะไรวะ มันโมโหใครมา ถึงเวลาลุย
Useless.
อาจจะสงสัยนี่คลิปเก่าเองไม่ต้องห่วง What the fuck
Fulton Street.
เย้แก What the fuck แกตาย <laughs> เบบี้เอ้ยเอ้ย เอาคืนมาเลยนะ อืม เฮ้ยแย่แล้ว สวัสดีค่ะ เฮ้ยแย่แล้ว จะตายแล้ว จะตายแล้ว เดี๋ยว โอ้ ของใครเนาะ ของฉันเอง อะไรวะ คนไทยอยากเห็นคนไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ดี ไม่ได้ เอาเวท
This is Express Train.
เฮ้ยแกตาย อะไร เวแล้ว เฮ้เฮ้ มาแล้ว
Want het is een godvergeten
โอเค แต่งตรงนี้อีกหน่อยก็เสร็จแล้ว เออ โถ่เอ้ย นี่
This one's on the
ไทยแต่ดี โทษที คงไม่ผิดหรอกนะ ไปทำนายนะ มันนั่นแหละไอ้นั่นน่ะ อ๋อได้เลย ถึงเวลาเอาคืน เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ย อืม อย่านะ
Ready for
เตรียมตัวพร้อมเฮ้อ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ฮะ
El Primo is
ถึงเวลาคืนแล้วไอ้หนู ฮะ หืม ไอ้ใครวะ
So unfair! New customers.
จัดการมันเลยสิ
Ready for
อ้า แก
Don't touch the
กันได้นะ โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ
Adios,
เอาให้ตาย ชนะเจ๋งเลย สวัสดีครับ
So awesome.
เจ๋งเนาะ เออ ไอเวนเอ้ย
Alone.
<laughs>
Hit the button now. Anyway you gonna like me.